ไหนกันฮะ
คนไหนมีกระทะ
เออนี่ไงมาผมก่อนเลยมา
มา
ไปดิ
หนึ่งสองสาม ไป
ไม่อ่านดาวเลยขอโทษด้วยนะครับพี่ก้อยกำลังหัวร้อนนะพี่ขอบคุณดาว25ดวงจากพี่ก้อยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณดาว15ดวงจากพี่ก้อยด้วยนะครับ40ดวงนะพี่ขอบคุณมากๆนะครับช่องมาตินยังเดือดเมื่อกี้เดือดอะไรอะครับ ผมไม่ไหวแล้วผมเดือดกว่าผมบอกให้ ตอนนี้ผมเดือดกว่าผมบอกให้แค่นั้นแหละ หัวน่ะเดือดจัดๆเลยเนี่ย ใจเย็นเพื่อน ให้มันอยู่ชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสองก่อน นี่มันเดือดเลย ที่มันเดือดจ้ะ ถามจริง ได้ใช้ไหมแฟร์กันเนี่ย ทุกคนโดนยิงงูชีดิ ยิงโคตรกา โอ้ แฟร์กันสองลูก ตายไปในฟูอ่ะผมบอกเลย คือ flare gun ก็ full จัดอะ แต่ยาไม่มี ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณศักดิ์ชัยด้วยนะครับผมดาว15ดวง เล่นกับคนดูหน่อยสักพักนะครับ ขอบคุณโอ้โหขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับดาว200ดวงนะครับ มาตึกข้างๆวะ ยิงไม่โดนเลย มีเสียงซ้ายหลุดมาตัวหรือเปล่า ไม่ผมได้ยินเสียงซ้ายหลุดมาตัวหนึ่งวะ ไม่ ว่าแล้ว โอ้โห ไม่โดน อื้อหือกู เหี้ยอะไรวะเนี่ย ชีวิตที่ถูกกำหนดไว้ทุกคน ตายแน่ ทิ้งเขาทำอะไรกัน เหมือนมีงานเลี้ยงแถวนี้ ใครวะเนี่ย ไม่ใช่ระดับโลก เหมือนได้เหงากันนะพ่อหนุ่ม ข้าว่านะ มันไม่เหงานะมันชาร์จคุณ มันเป็นตีดีครับ คือถามจริงๆมาทำอะไรกัน ตรงๆเลยนะ มาทำบรื้อ มาทำบรื้อ พี่บ่าว เงียบ เนียนป่ะทุกคนเนียนแหละ ผมว่าก็เนียนอยู่แหละ ใช่ไหมทุกคน เองควรไปอ่ะ ไปไหนก็ไป คือถามจริงแถวนี้มีอะไรกันวะทุกคน ทุกคน แถวนี้มีอะไรกัน เฮ้ยอย่าน้อยด้วยเราไปนี่ก่อน ยิง flare 3ลูกติด เออว่ะ ยิง flare ไม่3ลูกว่ะ เมืองนี้แม่งเล่นยาก Military ยิงกับรถก่อนพี่ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีรถเปล่าไม่อยากยิงรถถังอะดิอยากยิงเป็น flare 3ลูกเลย ผมเคาะ3ชาพี่ วัดทีละตัวเปล่าอนุวัตวัดทีละตัวเปล่าเจอพี่ที่ไหนวัดมาเลยทีละตัว รออยู่สะพานนะครับ ฮะ วัดทีละตัวเปล่า ฮะถ้าวัดทีละตัวมาเลย ทีละคนน่ะ ให้4ตัวเลยเอาเปล่า อ่ะเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่า ได้ครับ งั้นไว้เจอกัน พี่ฟิตไอ้น้อง ไม่ต้องกลัว ฝึกกล้ามขามาเยอะวิ่งได้เรื่อยๆ อุ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้พี่เบียร์พี่เบียร์
กระทะพี่กระทะ ผมอนุวัตพี่ผมอนุวัต
พี่เอาหมัดดีกว่าพี่
ไปในวงไม่ได้อะ
หมัดเปล่า
ยิงเปล่ายิงทีละคนยิงทีละคนเลยเปล่าเนี่ย
ฮะ
โอเครู้เรื่อง
บ้านเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาพี่
รู้เรื่อง
โอ้โหไม่เอาเหรอ
ไปหาที่วัดไหนอะ
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
อ่ะเดี๋ยววิ่ง
ไม่เอาผมแพ้พี่อยู่แล้วเลย
อะไรนะ
แล้วมันไม่มีรถอะพี่
พี่ไปด้วยกันพี่ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เออเดี๋ยวไปก่อนเลยเดี๋ยวไปหารถข้างหน้า
พี่ผมจะโดนตีหน้ายิงก่อนดิ
ไหนอะที่ไหนอะ ไม่อยากขับมาใกล้เว้ยรถไม่อันตราย
แล้วผมหารถมาให้พี่
รถไม่อันตราย ใครอยู่ที่ไหนก่อน
น้ำมันหมดอ่ะพี่น้ำมันหมด
โอ้โหจบแล้ว แล้วขับออก
ตายวง
ขับในวงออกมานอกวงกันเองนี่พวกอย่างนี้แม่งโคตรพยายาม
ก็มันล่าพี่นี่แหละ ตีกระทะกับพี่มาตั้งแต่โพยิงกีเกียร์เสร็จแล้วอ่ะ
ผมดู stream พี่วันนั้นอะเคาะสามชากอะไอ้นั่นอะแก๊ง
อ๋อ
ไอทีเฮดอะพี่ ผมก็เลยเคาะตาม
อ๋อ อ๋อ ไม่มีรถมีรถ
โอเคพี่เข้าไป
ไปดูจี เออ อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยขอโทษขอโทษ
พี่เข้าวง พี่เข้าวงไปก่อนเลยครับเดี๋ยวถ้าไปเจอกันเคาะสามชาอีกพี่ไปก่อนเลยพี่
อ๋อเดี๋ยวพาไปส่งเดี๋ยวพาไปส่งก่อนไปพาไปส่งหน้าวงก่อน
ไปพี่
โอเค
อีกสองคนไปไหนแล้วอ่ะ อ่ะอีกสองคน
หน้าข้างหน้าครับข้างหน้า
พี่ให้ผมปั๊มยาก่อน
เอ้ยมีรถเนี่ยไป
ให้ผมปั๊มยาก่อนดิ
เราไปแยกกันก่อนไป มาแยกกันไปก่อน
สามชานะพี่
เดี๋ยวได้ เอาโดนโซนเพื่อนไม่โดนโซนตาย <laughs> ไปแล้ว อุ้ย เจ็บรถแม่งดิ ใครบอกตั้งใจ จูจูไว้ ตัดคลิปได้เลย เดี๋ยว ไม่ค่อยได้ตัดคลิปเลยพี่ไฮไลท์โคตรเยอะเลยไม่ได้ตัดเลย ไฮไลท์เบลมีเยอะมาก แต่ขี้เกียจตัด ไม่รถผมดิบทุกคันเลยวะ FC ครับ รถผมแม่งดิฟไม่พักเลยว่ะขอบคุณนะครับขอบคุณดาว50ดวงด้วยนะครับ ไปล่าคนอื่นก่อนนะ เฮ้ย ผมเข้าวงไปยิง flare gun เนี่ยยิงให้3ลูก รถแม่งบักไม่หายกู ปกติมันขึ้น100มัน หายบักไม่ใช่หรอวะ ทำไมนี้มันไม่หายอ่ะ มันหายแล้วมายิงในโพบ้านเกิดเลยดีกว่า โอเค ขอบคุณดาว15ดวงจาก เอ้ย น้องอะไรนะเข็มเพชร เอ้ย คิว เอ็งมาส่งดาวนี่เอ็งมีอะไรหรือเปล่า ฮะน้องคิว น้องคิวเอ็งมาส่งดาวนี่เอ็งมีอะไรหรือเปล่า เอ็งไปทำอะไรผิดกับน้องฟ้าหรือเปล่า ฮะ นางเก็บตังค์ไว้เป็นสินสอดน้องเนี่ย พี่เบียร์ปิดไมค์ อ๋อปิดไมค์ ไม่ชอบใช้ M4 M7 ผมเป็น attacker ครับ ผมก็ต้องใช้2ปืนนะ เออ ดวง ดีดี วันดีดวงก็ดีไป เอดับปะ ต้องเอดับแล้วล่ะจังหวะเนี้ยเนาะ เงินช่างมันยิงทิ้งไว้นี่ ดีครับพี่เบียร์ดีครับ เนี่ยมันมาแล้ววะ แก๊งสามห้า ฮัลโหล พร้อมยัง
ไม่ใช่ ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะพี่
ไม่มีกระทะไม่มีกระทะอะไม่มีกระทะใครมีกระทะบ้างอะ
หมัดก็ได้
พี่หนูมีพี่
หมัดก็ได้
อ่ะ
นี่
ขอกระทะคนหนึ่งดิใครเก็บกระทะมาคน
พี่นี่เอาไปเอาไป
มาขอกระทะ
มีกระทะอันเดียว
ไม่ให้ไปแล้วนี่
มีกระทะอันเดียวพี่
มีอันเดียวทั้งหมดอะนะ
ที่มีอยู่อันเดียวอ่ะ
มีสองอันสองอันสองอัน
ให้ไปแล้ว
เอามา
ให้ไปแล้ว
สองอัน
ใคร
แล้วสองอัน
จะหวดอะมาดิ
มาทีเดียว
ใครจะหวดก่อน
ผมไปนี่ไปเนี่ยไปเลยเลย
มา
เอาเลย
คนไหนคนไหนอะ
ไหนอ่ะ
ไหนกระทะ
คนไหนมีกระทะ
เออเนี่ยมาผมก่อนเลยมา
มา
เอาดิ
หนึ่งสองสาม
ไป เออ เออ ปั๊มยาได้นะพี่
อุ้ย
เรียบร้อยกระทะมา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มันต้องซ้ำมันต้องซ้ำนี่มันต้อง
ไ
โอ้
ซ้ำ
ป
ไม่ได้ไม่ได้แพ้เราต้องซ้ำ
เดียว
คนแพ้ต้องซ้ำ
โอเคพี่ได้ได้ได้
เอาตายเลย
เออเพราะผมตายเลยรอก่อนรอก่อนรอรีเลือดก่อน
เออดีเลือดดีเลือด
พร้อมยังพี่พร้อมยัง
รอรีเลือดรอรีกัน
ไม่มีกระทะนะ
ขอน้ำก่อนน้ำฟ้าอันหนึ่งดิเฮ้ยเข้ามาในวงก่อน
ไม่มีกระทะ
น้ำฟ้าน้ำฟ้า
เปล่าเข้ามาในวงก่อนปะเข้าขอบวงก่อนปะ
ไม่มีเลยอ่ะพี่
ขอบวงขอบวงเข้าไปขอบวงก่อนปะเฮ้ยห้ามรับแฟกันฮัลโหลฮัลโหล
ไป
ฮัลโหลโอ้โดนรับแฟกันว่ะทุกคน
พอแล้ว
ไปไปไป
ไปไปพี่ไปพี่ เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น
เก็บยาก่อน
เออไม่ต้องแล้วไงเราก็ตายไอ้เหี้ย
เฮ้ย
สารเชื่อกู
มา
ดูไว้ คนที่
มา
พี่ตีหนูทำไมอ่ะ
ว่า ที่สุด พี่ตรงนี้พี่
โอ้
อย่างนี้แหละมันเหมาะสุดแล้ว มาใครจะเอามา
เลยไม่มีอะไรเลย
มาดิ พร้อมยังมา
ครับ
ว่ามันได้ จากวงก็ดี
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ย
เลย
มา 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 พร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วบอกพร้อมยังเอ้ย ไม่นิ่งว่ะ มา มายัง พร้อมยัง มา
เอาแล้วพี่ เฮ้ยเหี้ย ฉันเชิญฉันเชิญ จริงนะ
เออ เออ เออ
เรียบร้
เออเออ
อย
ฮัลโหลอันนี้ผู้หญิงปะเนี่ยคนนี้ผู้หญิงเหรอ
พี่ ผู้หญิงค่ะผู้หญิงค่ะ
โอ้โหแป๊บหนึ่งไปกับพี่เลยเดี๋ยวพี่ให้ค่าโอเคปะ โอเคปะ
ไว้
ไปนั่งรอในวงเลยไปนั่งรอในวงแล้วรอสามชาติเลยเดี๋ยวพี่ไปล่าเดี๋ยวพี่ให้ค่าโอเคปะ โอเคปะ อันนี้พี่ทำไม่ลงจริงวะ
โอเค
โอเคปะไปขับรถไปไหนก็ได้ไป
โอเคค่ะ
ฮัลโหลนั่นมันออกวงฮัลโหล โอ้โห เรียบร้อย บอกให้ขับเข้าไปในวง มาร์คเหลืองนี่มันในวง ทำไม ไม่ขับไปในวง ทำไมเองไม่ขับไปในวง ฮัลโหล ทำไมเองไม่ขับไปในวง ทำไมเองไม่ขับไปในวง พี่หลังต้นไม้ตัวนึง เฮ้ย มันขึ้นมาแล้วเหรอ ไปดีกว่า อ๋อขึ้นมาเนินแล้ววะ เฮ้ยตีนี้เอาเรื่องอะเนี่ย หลอกก่อน โอ้โห อ๋อ อ๋อ อดเลย